สวัสดีครับ วันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะฮะก็จะพาทุกคนมารีวิวรองเท้า New Balance กันนะครับ ถ้าเกิดเห็นในชื่อคลิปเนี่ยน่าจะรู้กันอยู่แล้วนะครับ ว่าวันนี้ผมจะพูดถึงเรื่องไซส์ของ 2002R นะครับ เพราะว่ามีหลายคนถามเข้ามาเยอะมากเลยว่า เฮ้ย จริงๆ แล้วเนี่ย 2002R เนี่ยเขาจะต้องเพิ่มไซส์ไหมหรือว่าใส่ปกติได้เลย ผมตอบแบบนี้ดีกว่าว่าบางรุ่นก็ต้องใส่บวกครึ่งไซส์หรือว่าบางรุ่นเนี่ยก็สามารถใส่ตรงไซส์กันได้เลย วันนี้ก็เลยยกตัวอย่างมาให้ 5 คู่บวกอีก 1 คู่ที่ผมเคยมีนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าแต่รุ่นเนี่ยจะต้องบวกไซส์อย่างไรกันบ้าง เริ่มต้นที่คู่แรกเลยนะครับ คู่นี้เขาเพิ่งจะวางจำหน่ายไปได้ไม่นานนี้ รุ่นนี้ 2002RVC นะครับ ก็จะเป็นรุ่นที่มีกระเป๋าแบบนี้นี่อันนี้ผมจัดมาให้ 5 รุ่นเลยนะ นี่นะครับรุ่นนี้ ซึ่งรุ่นนี้ก็มีกระเป๋าตรงนี้ใช่ไหมแต่ว่าก็สามารถถอดออกได้ ซึ่งผมก็ยังไม่เข้าใจเหมือนกันว่า กระเป๋าเขาให้มาทำไมครับเพราะว่า มันไม่น่าเก็บอะไรในตรงรองเท้าเราไหมแต่ว่าพอได้มาเนี่ยก็เลยถอดออกนะครับ ถอดได้ก็จะเป็นประมาณนี้ ซึ่ง 2002R รุ่นนี้นะฮะ RVC เนี่ยเป็นสีที่ผมชอบมาก ๆ เลย เพราะว่าก่อนเนี่ยผมเคยมีรุ่นนี้เป็น 2002R0 นะครับ รุ่นนั้นเนี่ยสีมันจะออกสว่างๆกว่านี้ แต่ว่าพอออกมาเป็นตัวเนี้ยผมรู้สึกว่าสีเทาตัวนี้เป็นสีเทาที่เข้มขึ้น แล้วก็เป็นเทาที่เป็น New Balance มาก ๆ เลย ถ้าใครชอบก็ลองดูนะครับ คู่นี้ประมาณสัก 6,000 กว่าบาทนะครับ แต่ผมคิดว่าเดี๋ยวก็น่าจะมีช่วงลดราคานะครับ ก็ลองดู แต่ว่าบางไซส์เนี่ยก็หมดไปแล้วนะครับ รุ่นนี้ผมมีโอกาสได้ไปลองนะ ผมไปลองผมใส่ไซส์ 9 เนี่ยพอดีเป๊ะเลยนะครับ เพราะเท้าผมปกติเนี่ยใส่ไซส์ 9 ใส่ New Balance Made 990 V1 ถึง V5 เนี่ยผมใส่ 9 หมดเลย 993 992 นะฮะ ก็ใส่ 9 หมดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นรุ่นนี้แนะนำว่าใส่ตรงไซส์กันได้เลยนะครับ แต่เดี๋ยวผมจะมาอธิบายให้ฟังละกัน เพราะว่าคู่นี้ที่ได้มาต้องขอบคุณ New Balance Thailand ด้วยนะฮะเขาให้มารีวิวเดี๋ยวส่งคืนเข้าไปนะครับ รุ่นนี้ผมเอา 9.5 มาให้ลอง เพราะว่าอีก 3-4 คู่ตรงนี้จะเป็น 9.5 หมดเลย เดี๋ยวผมจะมาอธิบายความแตกต่างให้ละกันว่า พอรุ่นนี้กับรุ่นอื่นๆเนี่ยพอใส่ไซส์เท่ากันเนี่ยมันจะหลวมต่างกันอย่างไรกันบ้างอ่ะอันนี้รุ่นแรกนะครับไปลองดูกันได้ เดี๋ยวเรามาต่อกันที่คู่ที่ 2 นะครับ คู่ที่ผมเคยรีวิวกันไปแล้วนะครับในคลิปก่อนหน้านี้ คู่นี้ 2002R DD ก็เป็น protection pack นะครับอันนี้ก็สามารถใส่ตรงไซส์กันได้เลยถ้าใครนึกไม่ออกเดี๋ยวผมมีวิธีการ หรือว่าแนวทางการแต่งตัวให้ดูสักเล็กน้อยแล้วกันที่มีโอกาสได้ไปใส่คู่นี้มานะครับเป็นอีกหนึ่งคู่ที่สวยมากนะครับ ตรงไซส์นะคู่นี้มาถึงคู่นี้นะครับ ผมหยิบให้ดู 3 คู่เลยละกัน คู่นี้จะเป็นรหัส 2002R HB นะครับ จะเป็นสีเขียวๆแบบนี้ แล้วก็ 2002R HC นะฮะอันนี้ก็จะเป็นสีออก navy หน่อย ทั้ง 3 คู่นี้นะครับ ก็ต้องขอบคุณร้าน iwann_store ด้วยนะ ที่ส่งมาให้ คู่นี้ 2002R GL ซึ่ง 3 รุ่นนี้นะครับก็เป็นรุ่นที่ใส่บวกครึ่งไซส์หมดเลย เพราะว่าเคยมีโอกาสได้ลองไซส์ปกติคือไซส์9เนี่ยนะฮะใส่แล้วมันค่อนข้างจะบีบหน้าเท้าหน่อย แต่ว่า 3 คู่นี้นะฮะได้ 9.5 มาลองก็ค่อนข้างจะพอดีเท้ามากกว่า 2 รุ่นนี้นะครับก่อนหน้านี้ที่เป็น protection แล้วก็เป็น RVC เมื่อสักครู่นี้นะครับผมมีโอกาสได้ลอง 9.5 ใส่แล้วเนี่ยหน้าเท้ามันจะเหลือแบบเดินแล้วมันมี space เหลืออยู่ ถ้าเกิดใครที่ชอบรองเท้าที่เดินแล้วแบบมันมี room อยู่ด้านหน้าเนี่ยก็อาจจะใส่เป็น บวกครึ่งไซส์ไปก็ได้เพื่อความชัวร์เพราะว่าพอใส่บวกครึ่งไซส์ไปเนี่ยมันก็ใส่สบายเหมือนกันแหละ ก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันหลวมเกินไปนะครับแต่ผมเป็นคนชอบใส่แบบ snug หรือว่าใส่แบบให้มันพอดีมากๆนะครับก็เลยคิดว่า 2 รุ่นนี้ใส่พอดีกัน แต่ว่า 3 รุ่นนี้ใส่บวกครึ่งไซส์นะครับพอบวกครึ่งไซส์มาเนี่ย feeling เนี่ยคือเหมือนกับ 2 รุ่นนี้ที่ใส่เป็นไซส์ 9 เลยรวมถึง 2002R0 ด้วยคู่แรกที่ผมมีนะครับที่เป็นคู่สีเทาที่มันเป็นแบบสีเทาสว่างๆคู่นั้นก็ใส่พอดีได้เลยนะครับก็เลยนำมาฝากแล้วกัน 5 คู่วันนี้บวก 1 คู่ที่เป็นรุ่น R0 นะครับว่าคู่ไหนใส่บวกครึ่งไซส์หรือว่าคู่ไหนใส่พอดีไซส์นะครับก็เอาชัวร์ๆแล้วกันหลังจากที่ไปอ่านคอมเมนต์จากพี่ๆในกลุ่มมานะครับแล้วก็ไปอ่านรีวิวจากต่างประเทศมาส่วนมากเขาแนะนำว่าถ้าเกิดเป็น 2002R เนี่ยนะฮะเอาชัวร์เลยคือบวกไปครึ่งไซส์เพื่อความชัวร์รุ่นไหนก็ตามสามารถใส่ได้หมดเลยเพราะว่ามันก็ต่างกันเล็กน้อยเท่านั้นเองนะครับวันนี้ขอบคุณด้วยนะครับสำหรับ New Balance Thailand นะครับก็สามารถซื้อได้ที่ supersport.com แล้วก็ขอบคุณ iwann Store ด้วยที่ส่งรองเท้า 3 คู่นี้มาให้ผมรีวิวกันนะครับ